เค้กลูกพรุนเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้ะ กรอบนอกนุ่มในจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮามีลูกพรุนหลายๆ เฮาก็เฮ็ด แปรสภาพเป็นขนมกินได้เนาะจ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กลูกพรุนกินเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิมีลูกพรุนพิมพ์เตรียมไว้เนาะจ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย ปอกแกะเม็ดมันออกเนาะจ้ะ ให้ได้
หกร้อยกรัม
แล้วพิมพ์ก็สิมีนมสามร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ พิมพ์สิปั่นนะจ๊ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเทนมลงใส่ หลังจากพิมพ์ปั่นแล้วก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีแป้ง แป้งเค้กสามร้อยแปดสิบกรัมนะจ๊ะ แล้วก็สิมีน้ำตาลทรายขาวสามร้อยสามสิบกรัม แล้วพิมพ์สิใส่ไข่ไก่สองหน่วย แล้วก็สิมีเกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชาครึ่ง แล้วก็กลิ่นวานิลาน้ำตาลนะจ๊ะ พิมพ์ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปผสมร่วมกันเลยจ้ะ เอาไข่ลงใส่ แล้วก็น้ำตาลทราย หลังจากนั้นคนสองส่วนนี้ให้เข้ากันดีจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เราก็สิร่อนแป้งลงใส่ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอากลิ่นวานิลาลงใส่ แล้วก็ผงฟูลงใส่เลยจ้ะ ในแป้งนะจ๊ะ ร่อน คนให้เข้ากันจักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิเอาเนื้อพรุนมาผสมลงใส่จ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิคอยเทพรุนลงใส่นะจ๊ะ ได้เท่าใดเอาเท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับเนื้อพรุนพิมพ์บ่ได้ใส่หมดเด้อจ้า เบิ่งเอาเนาะจ้าความข้นหนืดของแป้ง
เตรียมน้ำมันพืชนะจ๊ะ หนึ่งถ้วยตวงนะจ๊ะ ลงใส่ คนให้เข้ากันจ้ะ ระหว่างนี้พิมพ์ก็เปิดเตารอไว้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราสินำขนมไปอบนะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้ว ความข้นหนืดของขนมพิมพ์นะจ๊ะก็สิได้ประมาณนี้
พิมพ์เอาเอ่อถาดพิมพ์แบบนี้นะจ๊ะ ใส่แล้วก็พิมพ์ก็เอา butter นะจ๊ะหรือเนยนะจ๊ะทาก้นทาข้างให้เรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาขนมใส่นะจ๊ะหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิโรยหน้าด้วยเกล็ดน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลเม็ดจ้ะ
โรยไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิเอาขนมไปอบเลยจ้ะ สำหรับเวลาที่อบพิมพ์ก็สิอบไปประมาณสี่สิบนาทีเนาะจ้ะ หรือว่าเราก็สิอบจนกว่าขนมเราสิสุกดีจ้ะ หลังจากพิมพ์อบเค้กตอนแรกว่าสี่สิบนาทีหรือจะจนกว่าขนมสิสุก พิมพ์ใช้เวลาอบขนมเค้กห้าสิบห้านาทีเนาะจ้ะ ขนมเราก็สุกแล้ว แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ รอให้เขาอุ่นโตก่อน เดี๋ยวพิมพ์สิมาแกะให้เบิ่งจ้ะ หลังจากขนมเย็นโตลงดีแล้วพิมพ์ก็สิเปิดเลยจ้ะ ก็สิได้ออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิตัดเลยจ้ะกรอบนอกนุ่มในแน่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแล้ว ก็สิได้ประมาณนี้เลยจ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิชิมให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็นุ่มจ้ะพี่น้อง แต่หน้าขนมสิกรอบจ้ะ เบิ่งทรงแล้ว เดี๋ยวพิมพ์สิชิมเนาะจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง ถ้ามัก ถ้ามักออกเปรี้ยวจักหน่อยก็ลดน้ำตาลลงเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ถ้าไผถูกใจก็ลองไปเฮ็ดตามเด้อจ้า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า